เสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ โอ้ยได้บอกพัดปรบมือนะพี่น้องลองคำอะไร มันซื้อเลขมันว่าได้บอกจ้าเพีย
จากตักสิลาอีสานครับ
ลงนะครับ อันนี้คือคณะที่เพิ่นได้บายนะครับบ่มีคู่แข่งนะครับ ก็รอเอ่อเข้ารอบนะครับ รอบต่อไปนะครับก่อนที่ทำการแข่งขันนะครับในคู่แรกนะครับ ระหว่างเทวานิมิตนะครับ อยู่สีแดง